อ้าวเปิดตัวก่อนใครครับกับเจ้า Electa Cast Zone ครับตัวนี้เป็นตัว All New นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวเลยเปิดตัวเลยนะครับความจริงเนี่ยทางบริษัทบอกว่าเดี๋ยวขอเปิดปีหน้าได้ไหมขอเปิดปีหน้าแต่ว่า ไม่ไหวครับทนความสวยและกระแสเรียกร้องไม่ไหวบอกว่าพี่ต้องเอาเข้ามาได้แล้วนะ ก็ต้องจัดให้ครับกับเจ้า Cast Zone V สาม ครับตัวนี้เป็นตัว All New ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวใหม่ล่าสุดครับมีการพัฒนาเนื้อ blank มาเป็นอย่างดีครับเปลี่ยนเป็นไกด์ซิกทรง K มาให้เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับแก้ทุกปัญหาของทั้งตัว วี หนึ่ง และก็ตัว วี สอง นะครับตัว วี หนึ่ง weight อ่อนไปนิดนึงครับเวลาลูกค้าที่จะไปเฝ้านินโบนะครับต้องการตีตะกร้อลูกไม่ใหญ่นะครับเวลา control control ปลาเนี่ยจะ control ลำบากนะครับเพราะว่า weight เขาแค่ แปดสิบห้า นะครับก็เลยแก้มาให้ครับรอบนี้จัด blank กราไฟท์ Super X Cross ตัวใหม่มาให้ดูลาย ลายโคตรสวยลายโคตรสวยนะครับส่วนตัว วี สอง ครับ ลูกค้าบ่นว่ามันหนักไปนิดนึงนะครับมันหนักไปนิดนึงแล้วก็ไกด์ไม่สวยนะครับไกด์มันไม่สวยนะรอบนี้ครับ วี สาม ผมจัดเป็นไกด์ทรง K มาให้เลยนะครับจัดเป็นไกด์ทรง K มาให้เลยนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับแก้ทุกปัญหาน้ำหนักเบานะครับคันตัวนี้นะครับน้ำหนักเบาครับ power lift สูงนะครับแรงงัดเพิ่มขึ้นนะครับไม่อ่อนยวบยาบเหมือนตัว วี หนึ่ง นะครับเรียกได้ว่าแก้ทุกปัญหาที่มีมาให้แล้วนะครับในคันคันนี้เลยนะครับกับเจ้า Electa Cast Zone วี สาม ตัวใหม่ล่าสุด All New ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เรียกได้ว่าขอเอามาเปิดตัวก่อนเลยนะครับนะ ความจริงตัว วี สาม นะครับจะราคาแพงกว่าตัว วี สอง ประมาณ แปดสิบ บาทนะครับแต่เดี๋ยวทางร้านจัดโปรให้เป็นโปรเปิดตัวนะครับได้มาแค่ขนาดละสี่สิบคันเท่านั้นนะครับได้มาแค่ขนาดละสี่สิบคันเท่านั้น ใครที่มองหาคันตกปะเก็ตนะครับคันตกปะเก็ต นะเวทไม่ได้อ่อนยวบยาบจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้แข็งโป๊กนะครับผมแนะนำเลยครับตัวนี้เลยครับกับเจ้า Electa Cast Zone วี สาม นะครับใครที่จะไปซื้อ Berkley Sensation นะครับผมแนะนำตัวนี้ครับเคลือบก๊อกเรียบร้อยนะครับไกด์ซิกทรง K นะครับ blank Super X Cross นะครับนะเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆครับ จัดหนักจัดเต็มมาให้เพื่อคนไทยนะครับแก้ทุกปัญหามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับกับเจ้า Electa Japan Tackle นะครับแบรนด์ดังครับแบรนด์ดังยอดฮิตตลอดกาลครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ Electa จัดให้อีกแล้วครับผมสวยมากสวยมากผมบอกได้เลยว่าตัว วี สาม น้ำหนักโคตรเบา นะครับน้ำหนักโคตรเบาอ่า หลังจากที่ได้สะบัดได้เด้งดูแล้วนะ ผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ย power lift สูงนะครับ power lift สูงไม่ย้วยไม่ย้วยเลยนะครับ คือเด้งเด้งดีดดีดเลยนะ มีเข้ามาทั้งหมด เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุตนะครับ เวทเดียวกันนะครับ เวท สิบ ยี่สิบ นะครับ ตีเหยื่อ สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัม เวทนี้เท่านั้นครับ ผมบอกได้เลยว่าเวทนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้กำลังหากันเลย เรียกได้ว่าแย่งกันเลยนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบครับ เงาแวบนี่ เงาแวบเลยครับ สวยมาก สวยมาก ท้ายยางครับ ตัดแหวนแต่งสีทองมาให้ รีซีทนะครับ เบอร์กำลังพอดีครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ไม่ได้ดูแบบโอ้โหโค้งข้างนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าบิ้วออกมาได้สวยงามนะครับ บิ้วออกมาได้สวยงามกับเจ้า Electa Cast Zone V สาม นะครับ All New ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวก่อนใคร ไม่มีที่ไหนครับ มีแค่ที่นี่เท่านั้นนะครับ กับหทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับ เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต นะครับ เป็นคันสองท่อนนะครับนะด้ามก๊อกแบงค์ Super X Cross ไกด์ซิกทรง K เวทเดียวกันหมดเลยนะครับ เวท สิบ ยี่สิบ นะครับ ตีเหยื่อ สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัม มาพร้อมกับซองอย่างดีสีแดงนะครับ สีแดงสดๆ จี๊ดจี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับ บ่งบอกเลยว่าตัวนี้แหละตัวปี สองพันยี่สิบห้า ครับ กับเจ้า Electa Cast Zone V สาม เนี่ยผมไล่ให้ดูความสวย ช้าๆ เนียนๆ สวยมากอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าใครที่เป็นสายตกปลาเก็ตนะครับ สายตกสปิวนะครับ ใครที่จะเอาไปเฝ้านินโบตกยี่สกนะครับ ตกปุ้มปุ้ยนะครับ สวายสายเฟียบ เรียกได้ว่าครบจบในคันเดียวจริงๆนะครับ อ่า ราคาครับ ราคาอย่างที่แจ้งไปความจริงต้องอัพขึ้นคันละ แปดสิบ บาท แต่เดี๋ยวผมจัดให้ราคาเดิมนะครับ เจ็ด ฟุต จัดไปเลยครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แปด ฟุต หนึ่งพันกับเก้าสิบ บาทครับ เก้า ฟุต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วน สิบ ฟุต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับ แบบเหมาเหมาซื้อ หนึ่ง คัน ค่าส่ง หนึ่งร้อย ซื้อ ห้า คันก็ค่าส่ง หนึ่งร้อย นะครับ ฉะนั้นจัดด่วนๆนะครับผม สินค้ามีเข้ามาแค่ขนาดละ สี่สิบ คันเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นล็อตเปิดตัวนะครับ อันนี้เป็นล็อตเปิดตัว ถ้าล็อตหลังจากนี้ก็จะขอขยับขึ้นไปอีกขนาดละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ล็อตเนี้ยล็อตเปิดตัวให้ราคาเดิมนะ โอเค งั้นต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวยมากตัวนี้